บอกว่าคนเทพอะครับไม่ต้องคนถ่ายรูป
มามันหอนบ้านทุกคนนะ
มันถ้า เล่นเปล่ากัน อยากเล่นเปล่า อยากเล่นเปล่า
ไปบ้าน
ลงมาเลยไม่ต้องกลัวหรอก
โอ้ ลึกเกิน
นึกอะไร
ตั้งแต่2 มื้อแล้ว
จมหัวไม่เคยลงมาจากห่วงยาง
บ้านเด็กป่วนสแตมนะคะ วันนี้มาเล่นน้ำในคลองอ่ะที่นานะคะ บ้านอยู่ในนานี่ ท้องนาพาเด็กมาเล่นน้ำ
นั่นน่ะทะลึ่งอย่างนั้นน่ะช่วยด้วยจมน้ำนั่นน่ะเดี๋ยวถ้าไม่รู้จมจริงไม่จริงกูก็ไม่ช่วย ทำไมจะต้องช่วยด้วยจมน้ำล่ะ
สวัสดีค่ะชื่อเต็มค่ะ
พี่คุณจะกระโดดแล้วนะคะ
โดดด้วย
น้ำลึกนะคะ ประมาณ3 เมตร โควิดนะคะ ไปไหนไม่ได้เนาะ
ว้าวปวดหัว อ้าวเชือกหาย
อุปกรณ์ช่วยชีพก็มีกระลอนน้ำนะคะ สาธิตวิธีการใช้กระลอนหน่อยเร็ว ทำให้ดูหน่อยกระลอนใช้ยังไง
เดี๋ยวไม่ดูมาการใช้ไม่เป็น ให้การใช้มันหน่อย การมาใช้ให้ดูดิ
น้องเคนลองทำนี้น้องเคนทำให้ดูหน่อย
โยนมาการโยนมา น้องการเอาไว้พี่ด้วยมา
โอ้ยใครโยน
น้องการไว้พี่ด้วยหนึ่งเอาไว้ที่หน้าอกครับ
มันก็จะลอยตัวได้นะคะ เพราะว่ากระลอน
เอาไว้ที่หน้าอกครับ
เอาไว้ที่หน้าอกนะคะ แล้วก็ไปค่ะลอยไปเลย
ไม่ต้องแม่เดี๋ยวพี่ไปเอาเอง
เด็กๆก็สนุก กลางนาผ่าเขาเนาไฟ
เอาไปเปลี่ยนครับ เขียนดู
อ้าว
โป้งโป้งโป้ง
แล้วก็จะอยู่ เป็นท้องนาหมดเลยนะคะ ตื้อกำลังทำบ้าน นี่เห็นไหม
ต้องการเอาอะไรให้ไปเคนเนี่ย ดูดิฝานเปิด
กระลอนก็จะช่วยให้เราลอยตัวได้
โดยการใช้มือเดียว
เฮ้ยกระ
ไม่ใช้มือก็ลอยได้
เราต้องฟิตเหมือนหนูเลยนะคะถ้าเกิด
เดี๋ยวทำไปช่วยแล้วเราลอยตัวได้
สอนชูชีพไม่ได้ ไอ้ปูดกัน
นี่ครับเช็คลอยวางไว้ตรงหน้าห้องแล้วครับ
กระลอนวางไว้ตรงหน้าอก
แม่บอกไปไหน
ผมทำไมต้องเอาไว้ในโต๊ะอ่ะผมจับไว้
พี่จะแช่น้ำ
เขาต้องเอาคารอนไว้ซอกอกนั่นแหละถึงจะถูกต้อง
เดี๋ยวเขาขอลองใช้
เดี๋ยวจะขึ้นไม่ตรงครับ
เออ
พอแล้วก็ลอยหน่อย
เชือกเอาไว้ตรงท้องเอาเชือกคารอนเอาไว้ตรงท้อง
การใช้ลูกการก็ต้องลอยริมอ่ะคนอื่นเขาจะกระโดดน้ำก็กระโดดไม่ได้อ่ะ
มันก็ไม่เกี่ยวน้องคุณกังเคนก็ไปกระโดดทางนู้นไงลูก
แม่หนูขอลองใช้ชูชีพ
ไม่เอาไม่เอาใส่ชูชีพไว้ดีแล้ว
หนูขอลองใช้อันนั้นของเรา
ไม่เอาน้องตัวเล็ก
งั้นเลิก
นะคะ น้องใช้
ดึงพี่ขึ้นไปก่อนนะ
สไลเดอร์
อยู่แล้วนะแฮนเดอร์ของไอ้
เดี๋ยวเล่นเอง
แม่
ไอ้ยังขอลองก่อน
เล่นเอง
ดูนะคะ
ผ่านไป3 ชั่วโมงค่ะ
เฮ้ยกันเอาไปอย่าเพิ่งเต็มออกมา
ล่วงนะแต้มให้ยืนอยู่นั้นน่ะ
เต็มออกมา
3 2 1 ไป
เดี๋ยวจะว่ายน้ำ
ไม่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เฮ้ย จมน้ำ
เดี๋ยวผมเองแต้ม3
เอาใหม่
2 1เตรียมพร้อมยัง
ยัง
เอาไปเลย
ไม่ไปเลย
อุ้ย
อะไรครับเนี่ย
ออกไอ้เค้กเขาของก่อน
เขาก่อนนี่ของก่อน
อะไร3
2 1เตรียมตัว
แต่มันสนุกมากเลยนะ
โอ้
สนุกมากมาก
สนุก
เอ้า เอ้ยอย่ายกบันไดสิ หัวลองลื่น
เฮ้ยอย่าเพิ่งกูขอเตือนก่อนนะ
หลอก ขอแกหลบไปก่อน
มาถึงประมาณตรงจะลงอ่ะแล้วให้ผลักตัวอีกทีนึง
ไอ้แต้มไอ้แต้มเดิม
มันจะพุ่งลงมาเลย
หัวลองลื่นให้ดูหน่อยใครเอามาดินจาก
ไปเลย
อะไรดิจากสไลเดอร์อะไร
งั้นนี่เดี๋ยวผมขึ้นไป
เลื่อนลงไปเลยหมวยปุ๊ดมันก็ไหลไปแล้ว
หมวยเนี่ยมานั่งตั้งแต่
เอาโดดลงไปเลย
มันลื่นขนาดนั้นเหรอ
เอ๊ะ ไปขอห่วงยางหน่อยหนูจะสไลเดอร์
ช่วยหน่อยแล้วกัน
เอา ไม่มาเพราะอะไร
นั่งด้วย
ไม่ลงอ่ะ หวาดเสียวอยู่
แป๊บนึงนะให้การนี่ก่อน อยากเล่นห่วงยางมั่ง
การลงไปก่อนเลย
พอแล้วมีชูชีพแล้ว
ขอพี่กิ่งเอา อะไรพี่จะสไลเดอร์แป๊บเดียว พี่เก่งแล้วแม่นะหนูช่วย
ไอ้เก่งถ้ามึงไม่จับเหมือนกับพี่นั้นเลยอ่ะถ้ามึงไม่จับมึงจมนะ
เฮ้ย
เก่ง
โดนต้นไม้เขาพังหมดแล้วลูก
พี่หนูขอลองหน่อย
จะลง
เขาเลื่อนแต่เขาไม่ได้ลง
มาลอยมา
มวยดูน้องด้วย หนูไม่ได้ลงไกล หนูจะมาสไลเดอร์หนู
เอาแต้มลงไป
รอพี่เคน
ลงไปเลย
แป๊บ
วันนี้พวกเรา
เอาลง
ได้เรียบร้อยทำต่อ
วืด
ได้ยินได้ยินมาแล้ว
พี่ พี่ขอเล่นตรงนั้นบ้างดิว้ายน้อย
เริ่มตรงที่เป็นรู
แล้วพี่ขอโอ้ผมยางหน่อยแป๊บนึงทำไม พี่จะมาสไลเดอร์ตรงนี้แป๊บนึง
เริ่มตรงที่เป็นรู
อยากเล่นแล้วไป
แต้มใส่เสื้อชูชีพแล้วไงก็ลอยได้แล้วลูก
ขาไม่ถึง
ขาไปถึงมันก็ไม่จมหรอกชูชีพมันไม่จม
พี่ขอเลยจับเป้า
ทำประมาณตรงนี้ให้คนไม่สไลด์พุ่งขึ้นมาลงมานะ
กิ่งก็ลงไปซ้อนกันในห่วงยางได้กันได้สองคนน่ะมันมีรูว่างอยู่อ่ะ
พี่กิ่งพี่กิ่ง
เข้าไปข้างในอ่ะ
แต้มมานี่ก่อนพี่กิ่ง
ถึงกัน
แต่มาห่วงยางมาให้พี่
มาดิพี่ขอลองก่อนดิทำไมมึงเอามามีแต่หินวะคุณ
หนูไปเอาตรงหนูไม่ตรงบันไดก่อนนะ
เนี่ย
ผลจากสไลเดอร์ขี้ดินนะคะหันหลังมาดูดิ
เร็วพวกเด็ก
ไหนหันมาดิเป็นยังไง
ฮะ
มันก็จะเป็นแบบนี้ <laughs> ถูกก็จะขาดขาดหน่อยอันนั้นน่ะ
อยากให้เห็น
อันนั้นไม่ขาดค่ะแต่ดำ
ตูดดำเลย
นู่นกำลังลง
เฮ้ยบอกว่าของ
ไปแล้วค่ะตูดขาดไปแต่ไกล
จับมือโดดแม่งเลย
ถ้าจะถ่ายลงพี่การขาดเท่านี้เนี่ย
โอ้โห
กินไปเนี่ย
แล้วพี่ไม่ได้เท่าเดิมแล้ว
เปิดออกมาเออกินเลย
เล่นน้ำในนา โอ้ด่าขาดแต่ไม่ต้องสไลด์แล้วลูกตูดขาด
ขาดตูด
เดี๋ยวผมเฮ้ยพี่เขาจม
น้องรู้นะมันขาดเมื่อไหร่ตอนที่มันสไลเดอร์ไป
พี่ช่วยพี่เขาไม่ได้
มันขาดนานแล้วอ่ะ
มีสามหมูกำลังจะลงน้ำ
เพิ่มดิ
ตอนมึงได้ผัวดีเป็นผู้ดีขึ้นมาแล้วเนี่ยมึงยังบอกว่า
เอาหนึ่ง
ถ่ายหนูทำไม
หนึ่ง
ใคร
สองสาม
ลูก ไม่อินสไลเดอร์จนตูดขาดอ่ะ